สวัสดีครับ วันนี้ทางทัวร์บอลไทยจะไปทัวร์นักเตะที่น่าติดทีมชาติไทย แต่ยังไม่ถูกเรียกเป็นหนึ่งในรายชื่อ 47 คน ที่ทางอากิระ นิชิโนะเรียกเข้ามาในล่าสุด โดยทางทัวร์บอลไทย ขอนำเสนอนักเตะ 23 คนจะเป็นใครกันบ้างมาดูกันได้เลยครับ ผู้รักษาประตู ขวัญชัยสุขล้อมจาก PTT ประจวบ พีรพงษ์เรือนนิน จากสุโขทัย FC อภิรักษ์วรวงศ์จากเชียงรายยูไนเต็ด กองหลัง เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว จากนครราชสีมามัสด้า เอลิสดอเลาะจากการท่าเรือ FC จักรพันธ์ไพสุวรรณจากสมุทรปราการ FC ธนศักดิ์ศรีใส จากเชียงรายยูไนเต็ด ชาติชายแสงดาวจากเมืองทองยูไนเต็ด ชินภัทรลีเอจากเชียงรายยูไนเต็ด ส่วนกองกลางตัวรับ รัตนากรใหม่คามิ จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กฤษดากาแมน จากชลบุรี FC วิงแบ็กฝั่งขวา โชติพัฒน์พุ่มแก้ว จากเชียงรายยูไนเต็ด สมคิดชำนาญศิลป์จากเชียงรายยูไนเต็ด วิงแบ็กฝั่งซ้าย ชัยวัฒน์บูราณ จากเชียงรายยูไนเต็ด เกียรติศักดิ์เจียมอุดมจากราชบุรีมิตรผล FC กองกลางตัวรุกหรือกองกลาง ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรี FC เบนเดวิสจากฟูแล่ม ชวัฒน์วีรชาติจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ด ปกเกล้าอนันต์จากแบงคอกยูไนเต็ด กองหน้า เจนรบสำเภาดีจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ด อัครวินสวัสดีจากเชียงรายยูไนเต็ด ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์จากสมุทรปราการซิตี้ อาทิตย์บุตรจินดาจากโปลิสเทโร เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ 23 นักเตะที่ทัวร์บอลไทยเลือกเข้ามา อาจจะมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจแฟนบอลกันบ้าง หากมีความคิดเห็นแนะนำ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิป วันนี้ทัวร์บอลไทยขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ